วันนี้จะทำ ปลาตุ๋น ใส่เครื่องยาจีน เอาน้ำร้อนมาใส่หม้อตั้งไฟ เอาปลา ที่จะตุ๋น ทอดซะก่อนแล้วก็เอาลงไป คราวนี้ก็ตามด้วยเครื่องยาจีน ที่อยู่ในมือนี้เขาเรียกว่าเก๋ากี้ เอาลงไป นี่บำรุง สายตา ไตและก็ตับ ตามด้วยเห็ดหูหนู หูหนูไม่ใช่หูหนี ตามด้วยพุทราจีน ตามด้วยเห็ดหอม หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก ตามด้วยเง็กเต็ก เง็กเต็ก ลงไปขยุ่มหนึ่ง ตามมาด้วย ฮวยโซ ฮวยโซ นี้ ตอนบักใหญ่ เราก็จะเอาลงเลย น้ำกำลังเดือดพล่าน แล้วก็ตุ๋นไปตุ๋นมา พอไฟมาแรง เราก็ลดไฟลง สำเร็จแล้วท่านผู้ชม ดูสิ ปลา ตุ๋น ใส่เครื่องยาจีน น่ากินมาก เดี๋ยวจะสดน้ำร้อนๆบำรุง ตาไตตับกินแล้วตับตับตับ ฤาษีหารเช้านี้ มะละกอสุก บำรุงสายตายายกติกถวายมา และก็ เห็ดหอมปลาไข่ ตุ๋นยาจีน สารพัดยา ถ้วยเดียวน่าจะอิ่มมาอิ่มอีกครึ่งหม้อ ตามด้วยกล้วยอีก สี่หน่วยเหี่ยวๆแล้ว น้ำชากาแฟปิดท้ายรายการ วันนี้ร้อนมาก ยาจีนก็จะบำรุงไตตาตับ กินแล้วก็ตับตับ หากินข้าวด้วยกัน เอ้ยไม่ใช่กินอาหารด้วยกันหมอไม่ให้กินข้าว ขอบอก